สังโยชน์แปลว่าเครื่องร้อยรัด
ครับผม
อืม เครื่องร้อยรัด เครื่องผูก เครื่องร้อยรัดให้เราเนี่ย ติดอยู่กับสังสารวัฏ ติดอยู่กับสังคตาธาตุนี่แหละ สัง <coughs> นะ ให้เราติดอยู่กับความที่มันไม่เที่ยง ในฝั่งสังคตะ <coughs> สังโยชน์สิบก็จะมีสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลปตะปรามาสนะ กามฉันทะ พยาบาท อันนี้คือโอลัมภาคิยสังโยชน์ นี่คือสังโยชน์เบื้องต่ำห้า สังโยชน์เบื้องสูงก็จะมี รูปราคะ อรูปราคะนะ อุทธัจจะ มานะ อวิชชาเนี่ย อ่ะ ขออภัยเดี๋ยว อุทธัจจะกุกุจจะ ใช่ใช่ <coughs> อุทธัจจะก็คือความฟุ้งซ่านน่ะ มานะก็คือความถือตัวเนาะ แล้วก็อวิชชา นะ อันนี้คือ สังโยชน์สิบที่อ่าเป็น อุทธัมภาคิยสังโยชน์ ก็คือสังโยชน์เบื้องสูงห้านะ มันก็จะมี สังโยชน์เบื้องต่ำห้า สังโยชน์เบื้องสูงห้า สังโยชน์เบื้องต่ำก็จะมีสักกายทิฏฐิเนี่ย ก็คือสักกายทิฏฐินะ กับสักกายะไม่ใช่อันเดียวกัน แต่ก็ไม่นอกเหนือไปจากกัน สักกายทิฏฐิก็คือมีความเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นเรา ส่วนสักกายะเฉยๆเนี่ย ก็คืออุปทานขันธ์ห้านั่นเอง นะ ให้รู้ความหมายนี้ก่อน เพราะนี้ คำว่าสักกายทิฏฐิเนี่ย โสดาบันเขาละได้แล้ว สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉา ศิลปตะปรามาสก็คือละได้สามตัวเนาะ ก็คือโสดาบันเนี่ยเป็นผู้ที่ละความเห็นผิดว่าขันธ์ห้าเป็นเราได้แล้ว แต่เขายัง ยัง ยังไม่สามารถละอุปทานขันธ์ห้าได้นะ เห็นไหม เขายังไม่สามารถละสักกายะได้ แต่เขาละสักกายทิฏฐิได้แล้ว เนี่ย คนละอย่างกันนะ
ละในส่วนของความเห็นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ละในส่วนของความเห็น ความเห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราเนี่ย เขา เขามีความความเห็นลงไปแล้วว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เรา คือเขาละได้แล้วล่ะ เขารู้ เขาเข้าใจแล้วว่าขันธ์ห้านี่ไม่ใช่เขาจริงๆ แต่เขายังมีความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าอยู่ แหม <coughs> ต้องเข้าใจแบบนี้ ทีนี้ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาก็คือความสงสัยในปฏิปทาในมรรคของพระองค์นั่นเอง นี่คือวิจิกิจฉา เขาละได้แล้ว เขาไม่สงสัยใน พรหมจรรย์ของพระองค์แล้ว ในมรรคปฏิปทาของพระองค์แล้ว นะ แล้วก็ศีลปตะปรามาสเนี่ย <coughs> ศีลปตะเนี่ยก็คือปรามาสเนี่ยการลูบคำศีลพรต นะ หรือว่าการถือศีลพรต แล้วการถือศีลพจน์เนี่ยมันก็คือความหมายว่า ยังคือเขาละการถือศีลพจน์ที่เป็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นละ ที่ไม่ใช่ของพุทธเจ้าเนี่ยเขาละได้แล้ว อย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยบูชาธูปเทียนอย่างเงี้ย สมมุตินะในในหิ้งพระอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นนะ ตอนนี้เขาละได้แล้วเขาไม่ทำแล้วอันนี้สมมุตินะจริงๆมันมีเยอะมากเลย อ่าเรื่องที่แบบว่าเป็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นศีลพจน์ของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นนี่มีเยอะมากยุ้มยิ้มไปหมดเลยอ่ะ <coughs> คือเขาจะละได้หมดแล้วเขาจะเอาตัวอะไร ปฏิบัติบูชาเท่านั้น เขาจะไม่เอาพวกอมิตรบูชา เขาจะใส่ใจในปฏิบัติบูชาปฏิบัติบูชาก็คือการอบรมกายอบรมศีลอบรมจิตอบรมปัญญานี่แหละ <coughs> เขาจะไม่ไปอ้อนวอนร้องขอบูชาเวียนเทียนอะไรเขาไม่ทำแล้ว รดน้ำมนต์พ่นน้ำมันอะไรที่เป็นศีลพจน์ของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาไม่ทำเลย อย่างเงี้ยแม้แต่คำสอนที่แต่งขึ้นมาใหม่ ที่ไม่ใช่คำพุทธเจ้าเขาก็ไม่เอา เขาไม่ใช่หนทางหลุดพ้น <coughs> นะ นี่คือ อ่าศีลพัตตปรามาสเขาละได้แล้วเนาะ ครบแล้วเนาะทีนี้ <coughs> กามฉันทะเนี่ย ก็ อ่า คนที่ละได้ก็คือ อนาคามีนะคะ กามความพอใจในกาม นะ จริงๆกามนี่ก็เป็นความกำหนัดไปตามอำนาจความตริตรึก นั่นแหละคือกามของคนเรา อารมณ์อันวิจิตรเนี่ยหาใช่กามไม่ แต่ความกำหนัดไปตาม อำนาจความตริตรึกในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ย ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เนี่ยความกำหนัดในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ย ขออภัยนะคะคำว่าความกำหนัดในกามเนี่ยก็คือ ความกำหนัดในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนี่คือกาม ถึงแต่โผฏฐัพพะนะธรรมารมณ์ยังไม่ใช่นะ นี่คือกามเขาละได้แล้ว อันนี้คือถ้าละได้ก็เป็นอนาคามี อนาคามีเนี่ย จะละได้ใน อ่าสี่ข้อก็ได้ เดี๋ยวห้าข้อเขาก็จะได้เองเพราะว่าตัวพยาบาท ข้อที่ห้าเนี่ยของสังโยชน์เบื้องต่ำเนี่ย ตัวพยาบาทเนี่ย ก็มาจากกาม พอมันไม่ได้ดังพอกามมันไม่ได้ดังใจก็เกิดพยาบาทเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อละกามได้เนี่ยพยาบาทก็ก็ละได้ง่าย หรืออินทรีย์แก่กล้าเนี่ยก็ละได้ทั้งห้าเลยหรืออินทรีย์อ่อนลงมาเนี่ยก็ละได้สี่ นะสี่แต่ ยังไงก็ต้องละห้าได้เพราะละกามได้นั่นเอง ก็ให้เข้าใจว่ากามเนี่ยก็คือความกำหนัดไปตามอำนาจความตริตรึกในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนาะ เนี่ยแหละเป็นกามของคนเรานะคะอารมณ์อันวิจิตรหาใช่กามไม่อย่างเงี้ย ต่อมา อ่ารูปราคะอรูปราคะเนี่ยก็คือ อันนี้พูดถึงสมาบัติละ ที่เป็นชั้นอรูปก็คือพวก อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะล่ะ พูดถึงเรื่องพวกนี้พวกอรูป อนาคามียังละไม่ได้ เขาละได้แต่ส่วนในรูปอะส่วนอ่าที่เป็นส่วนของรูปเนาะแต่ส่วนอรูปเนี่ยเขายังละไม่ได้ ก็คือ อ่าอย่างเช่นกามเนี่ยมันจะมี กามภพรูปภพอรูปภพอย่างเงี้ย ก็อนาคามีละได้ในส่วนของกามภพ นะเขายังไม่สามารถละในส่วนของรูปภพอรูปภพได้นั่นเองถ้าจะพูดถึงอนาคามีนะเพราะนั้นสังโยชน์เบื้องสูงนี่ก็พูดถึง รูปราคะอรูปราคะนั่นเอง ก็ให้เราจำไว้ว่าอ่า ราคะเนี่ยมันจะมีสามเนาะ มีกามฉันทะรูปราคะอรูปราคะเนี่ย หรือภพเนี่ยมีสามอย่างก็คือกามภพรูปภพอรูปภพอย่างเงี้ย ถ้าไปดูปฏิจจสมุปบาทนะพูดเรื่องภพนะ กามภพรูปภพอรูปภพอย่างเงี้ย อนาคามีละได้หนึ่ง อ่ารูปภพกับอรูปภพละไม่ได้เพราะนั้นอนาคามีเมื่อเขาตุยไปแล้วเนี่ยเขาก็ไปเกิดในพรหมชั้นรูปภพ นะคะ แล้วก็อุทธัจจะนี่ก็คือความฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านในธรรมนี่ก็เรียกฟุ้งซ่านนะ เขาจะไม่ฟุ้งซ่านในเรื่องอกุศลแล้วล่ะ มาถึงจุดเนี้ยเขาเป็นอริยสาวกแล้วอะแต่ การฟุ้งซ่านในธรรมเนี่ยก็ยังเรียกว่าฟุ้งซ่านอยู่เอ๊ะทำไมอ่ามันอย่างนั้นทำไมอย่างนี้ทำไมเราไม่หลุดพ้นสักทีเนี่ย อืมเนี่ยลักษณะจะเป็นอย่างเงี้ยมันก็ฟุ้งซ่านได้ อุทธัจจะแปลว่าฟุ้งซ่านเนาะ ฟุ้งซ่านในธรรมก็คือฟุ้งซ่านเหมือนกัน มานะก็คือ ความมีตัวตนน่ะ ตัวอนาคามีก็ยังละไม่ได้ก็ ก็ยังเห็น เห็นว่าเป็นเราอยู่เออไม่ใช่ เขายัง คำว่าละไม่ได้เนี่ยเขายังมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่เนี่ยในความเป็นรูปภพอรูปภพนี่แหละ เขายังมีความยึดมั่นอยู่ถึงเขาจะเห็นว่ามันไม่ไม่ใช่ของเราก็ตามแต่ก็ยังมีความยึดอยู่ นะคะ เพราะนั้นก็จึงมีมานะ มานะนี่เป็นเรื่องละเอียดมากเลยนะอย่างเช่น สำคัญตนว่าดีกว่าเขาก็มานะสำคัญตนว่าเสมอเขาก็มานะสำคัญตนว่าเลวกว่าเขาก็มานะ เอามันมานะทั้งสามตัวเลยแล้วยังไงดี ก็ไม่ต้องไปสำคัญอะไรทั้งนั้นอ่ะไม่ต้องไปเปรียบเทียบอะไรทั้งนั้นอ่ะ ก็เห็นว่าเป็นเช่นนั้นเองอ่ะอืมไม่ใช่เราดีกว่าเขาเขาดีกว่าเราเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นมานะนี่ก็เป็นเรื่องที่ละเอียดมากเลยแม้แต่เรา ยินดีพอใจในรูปภพอรูปภพเนี่ย นี่มันก็มีมานะละ มีตัวตนละ มีการยึดถือละ แล้วก็อวิชชาเนี่ยเราก็รู้กันดีเนาะข้อสุดท้ายก็คือ อวิชชาก็คือความไม่รู้ในอริยสัจสี่ก็คือ จริงๆเนี่ยอริยสาวกทุกคนเนี่ย ละสังโยชน์ ละสังโยชน์ได้บางส่วนแล้วก็เป็นผู้ที่ มีความเห็นตรง รู้อริยสัจสี่ได้บ้างแต่เป็นการรู้ด้วยปัญญาพอประมาณไม่ใช่ปัญญาอันยิ่ง เพราะฉะนั้น แม้แต่อนาคามีเนี่ยก็ยังไม่รู้อริยสัจสี่ด้วยปัญญาอันยิ่งก็รู้ได้ปัญญาพอประมาณคนที่รู้ได้ด้วยปัญญาอันยิ่งก็คือพระอรหันต์นั่นเอง ที่รู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง นะคะจึงจะละอวิชชาได้อย่างแท้จริง ส่วนโสดาบันสกทาอนาคามีเนี่ยก็ละได้เป็นเขาเรียกว่า เป็นบางครั้งคราวเป็นสมยวิมุตติหลุดพ้นในสมัยอย่างเงี้ย นี่คือจำพวกอริยบุคคลที่ยังเป็นเสขบุคคลส่วนพระอรหันต์เนี่ยก็คือละได้สิ้นทั้งสิบข้อ คือทำวิชาให้เกิดละ ทำอวิชชาให้ให้ดับไปได้แล้วรู้ อ่ารู้ด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งอริยสัจทั้งสี่ละ เนี่ยเป็นพระอรหันต์ นะก็คือรู้โดยรอบแล้วก็จบกิจพรหมจรรย์เนี่ยประเด็นก็คือว่าการรู้อริยสัจสี่การที่จะสิ้นอวิชชาจริงๆเนี่ยโดยไม่กลับกำเริบเนี่ยก็คือ รู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง นะ จึงจะเรียกว่า เป็นผู้ที่ละอวิชชาได้ นะคะโดยไม่กลับกำเริบอีก